เพลงต่อไปครับ
อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดี ฉันกลัวเธอจะไม่
พักพักพักไอ้เยอะกดไม่ได้
มึงแย่งอะไรกันขนาดนั้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม ในรายการร้องรำทำไร อยู่กับพวกเราสี่คนนะครับผม อยู่กับ
ซีดีครับผม
อยู่กับฉาง
อยู่กับผมเอิร์ธนะครับ
อยู่กับผมเล็กนะครับ ไม่เล็กนะครับ
อันนี้ผมไม่เล็กนะครับ
สรุปเล็กหรือไม่เล็ก
อ๋อไม่เล็กครับ
สรุปเล็กหรือไม่เล็กครับ
บอกอายุอยู่เหมือนกันผมไม่เล็กนะครับเนี่ย ผมไม่เล็กนะครับ รายการของเรานะครับ รายการร้องรำทำไรนะครับ คือรายการยังไงครับ
เอาเพลงมาเล่นเป็นเกม
ครับผม
เล่นกันเล่นไงครับ
ด่าอยากรู้ใช่ไหมล่ะ อยากรู้ใช่ไหมล่ะครับ มาเล่นไง บอกว่าบอก
อ่ารายการของเราคือจะเอาเพลงนะครับมาเล่นเป็นเกมเพื่อสร้างความสุขให้กับทุกคนนะครับ โดยการผ่านพวกเราสี่คนในการเล่นเกมครั้งนี้นะครับ ผม
ครับผม
ก็ถ้าอยากรู้ว่าเกมเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปจับทีมแล้วก็ฟังกติกากันดีกว่า
เป็นอย่างนู้นเป็นอย่างนี้
เป็นยัง เป็นอย่างนั้น
เป็นอย่างนั้น
ชอบสองคนละ
เข้าเกมเถอะเข้าเกมเถอะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่ๆจับพี่ๆจับจับจับทีมกันก่อนครับ
หน้าเรา
ตอนนี้
มามามา
อยากให้พี่ๆจับทีมกันก่อนนะครับ โอเค
โอโอน้อยออกนะ
อย่าหันหลังให้กล้องครับ
แล้วครับ
เฮ้ยเคยเคยอยู่การแสดงไหมเนี่ย
โอเคครับ
ไม่
อย่าไปตีเพื่อน
อะไรมึงตบกูทำไมอ่ะ
เออตบเพื่อนทำไม
อะไรมึงตบมันทำไมล่ะ
ทีเบอร์
น้อยออกอ้า
โยและนี่คือเสียงจากเด็กวัด แข็งแรงเหมือนกับมึงเอาเหล็กงัด พูดเบาๆแต่ไกลไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะ กว่าจะนิ่มก็ต้องกลิ้งมาก่อน ได้เวลาซิ่งมึงก็ต้องวิ่งมาบอก ก่อนจะวิ่งมึงก็ต้องปริ้นมาก่อน แล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นก็คงต้องดิ้นไปก่อน และนี่คือท่าทองซาวของแท้มากูนั่งมองดาว ถึงไม่มีเครื่องเพชรแวววาว แต่กูจำไม่ท่าทองพราวกูไม่มีวันลืมว่ากูมาจากไหน และกูต้องพยายามขนาดไหนถ้าเป็นกูคนเดียวกูคงไม่อาจไหวแต่นี่คือท่าทอง
มาที่เกมแรกของเรากันเลยนะครับผม ชื่อเกมว่า ทายพงทายเพลง ไปดูกติกากันเลยแป๊บ
กติกาคือจะให้ผู้เล่นแบ่งทีมเป็น 2 คน หลังจากนั้นให้ผู้เล่นคนหนึ่งจับฉลากชื่อเพลงขึ้นมาแล้วร้องเพลงให้ผู้เล่นที่ใส่หูฟังเปิดเพลงเสียงดังฟัง ทีมหนึ่งจะได้เลือกทั้งหมด 4 เพลง เพลงละ 1 คะแนน
ผมหลังจากฟังกติกามาเกมแรกกันเลยครับ โดยจะให้ทีมซีดีเริ่มก่อนนะครับ จะมีจากฉลากจากทีมงานมาให้นะครับ ว่าจะได้เพลงครับผมขอทีมงานขอฉลากหนะครับ
มาเริ่มเพลงแรกไก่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  ไก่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 
กาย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 เก่ง
นี่นะ ไก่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 
ถูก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 
เก่ง
ตัวนี้เก่งนะกูอะ
โอเคครับพี่ซีดีเอาพี่ฉางทายถูกครับ
ทีมกูอะ เอาทีมเรา
ผมได้ไปหนึ่งคะแน
อ่
น
เราจะพาไปลองตายไปที่ทะเลลงเรือ
า ทีมงาน
เบรกครับเบรกต้องต้องเบรกพี่ฉางนะครับ
ลงเล
เขาไม่ได้ยินครับ
ต่อไปจะเป็นตาของคุณซีดีทายมากอืมจะไปเสือกอะไรกับเขาล่ะ ขอดูเพลงหน่อยขอดูเพลงหน่อยอืมไม่ต้องร้องดังมากนะครับเดี๋ยวเขารู้
เพลงอะไรอ่ะ
จังเหรอ
ฮะ
จัง
ยังเซ็นเซ็นยังไม่เซ็นยังหันเซ็นยัง
เอาอย่าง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 
เอาแล้วทำไมได้ยินอ่ะ
เออไอ้เหี้ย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 
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
ไม่เปิดเพลง
จับใครอีก
ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
แล้ว
โอเคครับ
อันนี้คือสำหรับใช่ไหม
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ครับ
ส่งอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
เสียงดัง
เธอไม่อินกับผู้ชายแบดบอย
ทรงอย่างแบด
เนี่ยทีมผมเก่งอยู่แล้วบอก
ไอ้ที่ตะโกนไม่ได้ยินนะ
ไอสัตว์
แล้ว
ไม่เก่งว่ะ
ทีมพี่ฉางอะ
บีทำอะไรโต๊ะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมพี่ฉางกับทีมพี่ดีๆผมให้ครับได้ไปหนึ่งคะแนน
อ่ะ โอเค เอ้
สองแล้วสองแล้ว
ย
เก่ง
เป็นสองเป็นสองคะแนนครับ
สองคะแนนแล้วครับถูกเปล่า
อ่าพี่สองคนเหลืออีกสองเพลงนะครับผม
ใครปากรู้หูพังอะ
ตะโกนกรอกหูว่ะ
เมื่อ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 กี้เมื่อกี้ฉลากอยู่ไหนครับ เอามาเก็บด้วย
เออเอาเอาเดี๋ยวผม
ไม่ใช่หมายถึงว่าเพลงเพลงที่จับไปเมื่อกี้เนี่ยครับ
ไป
อยู่ไหนอะมันเปิดยัง
คนที่
เอ้ามันจะเปิดยังก็ไม่รู้
เปิดแล้วเปิดแล้ว
ยัง
อากิบตกโต
อ่ะใช่ก็ใช่
เพื่อเพลงเหี้ยอะไรโฆษณา
อะไร
มึงจับ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับ
ก็ เอ้าคัด
โอเค ถ้าพร้อมแล้วครับ อีกรอบหนึงครับ เริ่ม
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉันหน่อยได้ไหม ตอบดิ
เพลงอะไร
ช่วยเก็บผ้าเช็ดหน้าของฉัน
มันจะ
ภาชนะ
เนี่ยมีคนเก่งทีมกูอะ
แพ้ แพ้ทั้งเพลงกูอะก็ตะโกนกันขนาดนี้
ลายเข้าครับ
โอเคครับ เกมที่สี่นะครับผม เริ่มได้ถ้าพร้อมแล้วร้องเลย
แป๊ว
เอามา
แป๊บนึงมันร้องเหรอเด็กพี่มีชู้ดูยังไงก็ดูไม่ออก
กูว่าจะเปลี่ยนเพลง
มองยังไงก็มองไม่ถูก
ร้องได้
ใช่ปะวะ
ถูกถูก
เออ
มองได้ แต่อย่าชอบ
ยายชอบได้แล้วไปกันเลย
อ่า ทำไมเป็นบอบช้ำคุยได้
ได้แต่ อย่าชอบเฮ้ย
เฮ้ยถูกแล้ว
ตกใจเยี่ยตกใจ
ตกใจ
ไม่ใช่ เด็กพี่มีชู้
อะ
ดูยังไงก็ดูไม่ออกอะ
เพลงเมื่อกี้แค่ที่ร้องอะ
เออเพลงเมื่อกี้ก็ได้เอาเพลงเมื่อกี้ที่มึงร้องอะ
ว่ามองได้แต่อย่าชอบ
ตอบเลยตอบเลย
ตอบเลยครับ
ตอบเลย
เฮ้ย เด็กพี่
ไม่ตอบแล้วตอบ
ตอบแล้ว
เฮ้ยยังเขายังไม่ตอบเลยไม่ตอบเลยเออโกงโกง
นี่เก็บทุกคะแนนแล้ว
หมดหมด
ก็มองได้แต่อย่าชอบ
หมดเวลาใบ้นะครับหมดเวลาใบ้ครับต้อง
หมดเวลาไปแล้วตอบแล้วต้องตอบแล้ว
หมด แล้ว
มองได้แต่อย่าชอบ
ผิดครับมองได้แต่อย่าชอบครับ
แต่เพลงไม่ชอบ
เด็กที่มีชู้
โอเคครับทีมพี่ฉางกับทีมพี่ซีดีได้ไปสามคะแนน
ใช่ครับ ครับผมต่อไปเป็นทีมผมนะครับก็
เก่ง
พี่เล็กก็ไปร้องกันสิครับพี่พี่เล็กร้องได้ครับผม
คิดถึงฉันไหมเวลา
ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันจะโตไปเบาจมูกยาวๆหรือว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงหรือว่างามีหูมีตาหางยาว
อะไรตา
ช้างช้างช้าง
ช้างช้างช้าง
โคตรชัดเลย
น้องเคยเห็นช้างเลย
ใช่
เพลงช้างครับ
จริงไหมครับ
พี่เล็กกับพี่เอิร์ธถูกต้องครับผมได้ไปหนึ่งคะแนน
ถูกไหม
ถูกครับ
ถูกถูกถูก
สลับครับสลับครับ ใส่ทำเยี่ยอะไรพี่
สลับฝั่ง
มีเวลาห้านาทีเด้อ
อ่า
มามาตาคุณ
เดี๋ยวทีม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 ผมจะให้เล็กรวดเดียวเลยอีกสองเพลงเฮ้ยของเล็กเดี๋ยวเล็กรวดเดียวสองเพลงเลยเดี๋ยวก็กลับมาผมสิบสิบ
อะเดี๋ยวไปตัดเอาเนาะเดี๋ยวไปตัดเอานะครับ
หนึ่งสองสาม
โอเคครับผมเดี๋ยวให้พี่เอิร์ธจับครับผม
สูงต่ำแตงโตหรือแตงเต็ม
เปิดเขาจับ
เราก็บอกมีอยู่ห้านาที
ฝั่งหนึ่ง
นี่
อ่าอ่า
อ่า ไม่ร้องอะ
มาสบายดีหรือเปล่า
อ้วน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 
ข่าวข่าวไม่เคยรู้
เป่าปากมึง
อ้วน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 เว้ยอ้วนเว้ยเยอะเยอะเจอจ้าจ้าอาโจอาเจจ้าโจจ้าเจจ้า
ดูเธอไม่อยู่ แอบดูแวะมองหา หายไปไหนไทเทเนียม ไม่เคยหวนคืนมา หายไปนาน
อ้วนอ้วนไม่อ้วนเลยเว้ย
กับการเวลาที่ได้
ครบยังเวลาเวลาหมดยังตอบแล้ว
เวลาครับเวลาครับมากับทีมงาน
ตอบตอบตอบดิ
ได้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 ครับได้อยู่
สบายดีหรือเปล่
เฮ้เฮ้
ได้อยู่
า
เฮ้
เรื่องเราไปถึงไหนเป็นเชี่ย
เฮ้ ไอ้เหี้ย
เขาไม่ได้ยินมึงมันหรอก
เจอก็เพื่อนใหม่
เฮ้ย
มันก็กวนเกินไป
โอเค รู้แล้วรู้แล้ว
เอง
ตอบตอบนะตอบหรือเปล่าตอบตอบหรือเปล่า
ตอบตอบตอบแล้วนะ
ครับ
โอเค เพลง
สบายดีหรือเปล่า
เย้
เย้
กอดปาก
โอเคครับทีมพี่พี่เล็กกับพี่เอิร์ธได้ไปสองคะแน
โอ้ยทำไม
น
ไม่ใช่มันละลายเอง อ่า
จะเป็นไปเลยเป็นไปด้วย
อ่า หนึ่งสองที่เป็นไม่ได้เป็นไม่ด้วยรั
วันดูดุยโบไฟ
I love you
อาอยู่ซิกเซเว่นเอกนาย
กแต่แต่เธอขี้หึงเกินไป
อย่าโกง อย่าโกงเฮ้ย
ไม่มองปากนะไม่มองปากแต่เอาหูฟัง
แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียว
ไม่มองปากแต่เอาหูฟังโคตร
เฮ้
รัก
เก่งเลย
เฮ้เฮ้เฮ้เออเจอจะเจเฮโททะเฮโท
เธอคนเดียว ไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรัก
ไม่มองปากเลยเขาโคตร
แต่
แบ
เก่งเลย
ดบอย
ขี้หึงเกินไป
ทรงอย่างแบด
เอาขอเจ๊ดิ
แต่ใจ
แบดอย่างบอย
ทั้งใจมี
หมดเวลาครับพี่
เธอไม่
แต่
หมดเวลา
หมดเวลา
เธอ
แล้วครับ
ครับหมดเวลาครับ
เวลาเวลาอะไรยังไม่หมดเลย
ตอบตอบ
เอ้าเขาบอกหมดแล้วเถียงทำไมอะ
อย่าเถียงทีมงานครับ
อะไรนะ
ไอ้เหี้ยขี้ขี้หึงไม่ไหวเลย
ตอบ
อ๋อ ขี้หึงครับผม
ทีมงานครับโกงครับโกง
ได้ปะครับ
โกงโกง
หักดิ
เมื่อกี้
โกง
หักเลย
เมื่อกี้ทีมงานได้ยินครับ
โกง
หักหักหักอะไร
ไม่เล่นกับเดียว
ไม่ได้ยึดยึดเลยเรายึดเลย
ไม่ได้ครับเพลงนี้ไม่ได้ครับเอ๊
ไม่เป็นไรไม่ได้
เรายึดเลย
ถือว่าอันนี้ตัดครับผม
ะ เล่นโกงไง
เอาไม่ไม่ผมคุณ
เพลงนี้ไม่ได้คะแนนนะครับเพลงเพลงต่อไปครับ
อันเดียวไม่ได้คะแนนไม่ได้คะแนนเลยตกไม่ได้คะแนนไปเลย
เพลงต่อไปเลย
อย่าอย่าผมหยิบให้ไปเปลี่ยนคนเลยเปลี่ยนคนใส่หูฟังเลย
ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยอย่างนี้ไม่ไหวเลยนะน้อง
โคตรขี้โกงเลย เอายังคุณเดิร์ด
กดแน่นๆนะเออ
คิดถึงใช่ไหม
เอ๊ะ เฮ้ย โจะจะเตอะเตอะ
เวลาที่เจอ ไม่เจอเจอกันกับ
เตอะเตอะทะทะ
ว่ารู้แล้วเนี่ยไอ้
เตอะเตอะรู้
ฉัน
คำเนี้ย
แหละคำเนี้ย
คิดถึงใช่ไหม
เฮ้ย
เวลาที่เธอ
กาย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 
อะไรวะ
จะเกมมันคือจิ้งจกตัวต้องโตมันคือตุ๊กแกโต
เหงาใจ
โตมา
มาคือ
อะไรวะ
คือแก
แกมันคือแกตี
ฮะ
อีกที
จิ้งจก
คิดถึงใช่ไหมเวลาที่เธอ
จะเกมคือจิ้งจกตัวต้องโตมันคือตุ๊กแก
คิดถึงเธอแทบ
เออ
ใจ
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 จะขาด
จะ
เอ๊ะ
เออ
อยาก
อยากจะบอก
ฟังดูปากเหรอ คิดถึงใช่ไหมเวลา
คิดถึง
คิดถึงเธ
ที่เธ
เธอ
โอ้ฉัน
อ
อ ไม่เจอเจอกันกับ
คิดถึงเธอมันคิดถึ
หมดแล้วยัง
ฉัน
ง
หมดเวลาหมดเวลา
ได้ได้ครับได้ได้
ครับผม
รู้จะทำ
ได้ให้ทีมงานครับ
ทำเช่นไ
เช่น
นั่น
ร
ดูฟังกูฟังฟังกูไม่ต้องฟังมัน
ไอ คิดถึงเธอไม่คิดถึ
คิดถึงใช่ไหมเวลาที่
หมดเวลาเวลา
ง
เธอ
โกงไปแล้วนานไปแล้ว
ไม่เจอเจอกันกับฉัน
หมดแล้ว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 
หมดแล้ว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 เงียบเลยเงียบเลย
เงียบตอบครับ
ถึงคุณจัง
คิดถึงจนหมายเวลาที่เธอ
อะไร
คิดถึงคุณจัง
ไม่ไม่อะไรคิดถึงคนจัง
ดูดิ
ยังไม่พูดเลยครับ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ครับ
ทีมงานยังไม่พูดเลย
ไม่ไม่
เฮ้ยทีมงานว่าไงครับทีมงาน
รู้ครับรู้รู้รู้
รู้จริง
ทีมงานให้
ถึงคุณจัง ถึงคุณจัง
ให้ไหมครับ ให้คะแนนไหม
ให้คะแนนเหรอ
ตากล้องให้คะแนนไหมครับ
ไม่ครับ
อะไรไม่ไม่ได้โกงครับ
ถึงคุณจัง
อะไรไม่ได้ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยวทีมงานเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวหลังกล้องก็เจอผมแล้วนะ
เฮ้ยคุณจะไปว่าทีมงาน
โอ้ย
ถือว่าถือว่าถือว่าให้ถือว่าทีม
สิ
เออ
งาน
ไม่ได้แดกผมหรอก
อ่าเมื่อกี้ถือว่าทีมงานให้นะครับ
ครับผม
โอเคครับ เป็นสามคะแนนครับผมสรุปคะแนนครับ
ครับผมสรุปคะแนนก็คือทีมผมได้คะแนนไปสามคะแนนครับผม
และทีมผมก็ได้ไปสามคะแนน
ก็เสมอการสมานกัน
ตามเหมือกังอ่ะ
เอาแล้วตรงติ๊งไหม
เสมอกังหนึ่งหนึ่งต่อเวลาตรงติงไหม
มาครับผมมาอยู่กับใครกระตุ้ยมาอยู่กับเกมที่สองกันเลยนะครับผมชื่อเกมว่า
ฉี
ฉีฉีอะไรวะ
ฉีอะไร
อะตอบปุ๊บตอบปั๊บไงตอบปุ๊บตอบปั๊บ
ไม่ขัดกูเลยมึงเล่นมาสองรอบแล้วมึงรู้ป่ะ
เอาฉี่ฉี่เอาฉี่อะไรคือฉี่อะมึงไม่นัดก่อน
มึงก็บอกว่าอะเราก็มาอยู่กับเกมที่สองกันเลยนะครับผม
ชื่อเกมว่าอะไร
เกมที่สองของเรามีชื่อเกมว่าตบปุ๊บตอบปั๊บตบปุ๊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 บ
เกมนี้ผมเอาจริง
อะเมิน
ตบปุ๊บตอบปั๊บตบปุ๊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 บ
เกมนี้ผมเอาจริง
อะ
เกมนี้ผมเอาจริง อ่า
อะ
คิดดู
โอเค
เกมนี้ผมเอาจริง
ไปฟังอะไร
ไปฟังกติกากันเลยนะครับ
กติกาบ้าจะบอกแบบปัญญาอ่อนไปไป
ไปฟังกูเลยแล้วมากเลย
กติกาของเกมที่2เนี่ยให้ผู้เล่นทั้ง 2 ทีมฟังเนื้อเพลงที่ถูกมาแปลงใหม่และให้ทายชื่อเพลงให้ถูก แต่ก่อนที่จะทายชื่อเพลงใครที่กดกริ่งก่อนจะเป็นผู้ที่ได้ทายก่อน เกมนี้จะเล่นทั้งหมด 4 เพลงเพลงละ 1 คะแนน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 เพลงแรกครับ
ครับผม
ไปติดเก่งซะแล้วอะ
พี่พี่พร้อมยังครับ
โทษครับโทษครับ
หยุดหยุดความรักห้ามหัวใจ จะหยุดอยู่กับเธอคนเดียว
นั่งตือบือไปกดกดให้กูก่อนแล้วเนี่ย
อะพี่เอิร์ธได้ตอบครับ
ครับ เพลงหยุดครับ
เพลงหยุดเป็นคำตอบที่
ถูก
อีรีบอ
อ้าว
มันมันแม่นดอก
ถูกต้องครับ
เอาครับผมบอกผมเอาจริงผมเอาจริง
เขาเขาได้
ผมเอาจริง
โอเคครับทีมพี่เอิร์ธกับทีมพี่เล็กได้ไปหนึ่งคะแนนครับผม เหลืออีก 3 เพลงนะครับผม เพลงต่อไปครับ
ครับ นานนะครับ
ตรักกินก็คือจิ้งจกส่วนโต๊ะโตก็คือตุ๊กแกเป้าหมายจนจะ
ตั้งโตอีกอะ
รู้เลยเหรอ
ตั้งโต
รู้นะครับ
ตั้งโตตอนท้ายเลย
เพลงอะไรอะ
จากกิมตกโต
เอ้ยง่าย
ใช่ไหมครับ
ตอบพี่กับตอบโตถูกต้องครับ
อ่าอ่าผมก็เก็บอืม
จริงไอ้ท่อนเมื่อกี้ไอ้ท่อนสุดท้ายจะคุยตั้งโต
ไม่ยังขำที่กูขำกูคิดว่าไม่มีใครตอบได้แน่
ตั้งโต
โอเคครับทีมพี่ซีดีกับพี่ช้างได้ไปหนึ่งคะแนนครับ ต้องบอกเลยพี่ต้องตั้งใจฟังมากกว่านี้นะครับ
ๆเชียร์ตามครับเปลี่ยนมีเปลี่ยนกล่องนะครับ
โอเคครับเพลงต่อไปครับ
ทีมงานทิ้งกูเลย
ดูอะไรคะ
ไอ้บุราน
แบบเดียวแค่ดูก็ทำให้รู้ว่าเธอนะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน
เพลงอะไรอะ
จริตมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยเก๊กฟอร์ม ทำเป็นอ้อมค้อม ทำเป็นว่าดูเฉยเมย
คุณแล้วแต่กูไม่รู้ชื่อเพลง
ใบ้นิดนึงครับ
จนเธอมาขอเบอร์โทรเราเข้าทางแล้วเอ๋ย
ก็เลยเช็คฟอร์ม
อยากบอก
ขี้ออกแล้ว รู้แล้วเหรอ
รู้แล้ว
เพลงอะไรวะ
ขอจะเธอแลกเบอร์โทร
ถูกต้องครับผ
ก็บอกอยู่ได้เลย
ม ก่อนเลยเช็คก่อน
ไอ้ไม่รู้เลย
เออ กู
โอเคครับผมทีม
กูรู้เขานั้นแหละขอขอเลยจะบอก
โทรแป๊บนึงโทรหาไอ้ไหนมา
ทีมเบียร์กับทีมพี่เล็กนะครับ ได้ไปอีกหนึ่งคะแนนครับ
คิดถึงฉันไหมเวลาที่เธอ
เดี๋ยวมันไม่เอาตอนตันกำลัง
เออ
ก่อนเลยเช็คฟอร์ม
ตอนท่อนอะไรก็ไม่รู้
อยากอาเลยนะ
โอเคครับพี่ไปเพลงสุดท้ายแล้วนะครับผมเป็นคะแนนตัดสินนะครับ
เฮ้ยถ้าเราไม่ได้เราแพ้นะ
ว่าทีมพี่ช้างกับทีมพี่ซีดีเนี่ยจะแพ้หรือจะชนะ เอ้ยหรือจะเสมอนะครับ ถ้าเสมอเรามีดีลให้ดีลคะแนนครับ <laughs> ดีล point ครับ โอเคครับผมเพลงต่อไปครับ
อากาศชื้นนะคืนนี้ระวังหนาวนะแบบนี้ ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดี ฉันกลัวเธอจะไม่
พักพักไอ้เหี้ยอะกดไม่ได้
มึงแย่งอะไรกันขนาดนั้น
เพลงครับ
ฝนตกไหม
ฝนตกไหมถูกต้องครับผมปะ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 อ่าตอนนี้อะทีมพี่ทั้งสองคนเนี่ยเสมอกันแล้วนะครับ
ไม่ใช่
โอเค เดี๋ยวเรามาเอาเพลงตัดสินกันเลยดีกว่า
ตัดสิน
เพลงตักสิน
ยุทธศาสตร์
ไม่ใช่ครับเพลงตัดสินครับผม
ยิ่งใหญ่กว่า
ยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่ ความตั้งใจเด็ดเดี่ยว มือนี้เราจะ
อันเนี้ยใครเร็วใครได้ไปเลยนะครับ
เฮ้ยขี้โกงอะ
อะไรยังไม่ได้ยิน
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตตตตเดี๋ยวปั๊บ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 
ในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยไปเลย
ฉันยังคงก้าวไป ยังคงมีรักแท้
นี่
อะไรอะ
เป็นแสงนำไปในคืนที่หลงทาง
เอาฟาวนะเงี้ยฟาวนะครับไม่เกี่ยวครับ
กับที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตาย
ฟาวครับ
เส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมาย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย
เอาดิเฮ้ยเลยบอดี้สแลมเลยบอดี้เลยบอดี้เลยโอ้รู้บอดี้สแลม
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาพี่พี่
จ้าครับโรงพยาบาล พยาบาลต้องเข้าแล้ว
โอเค โอเคอะถือว่าพี่เอิร์ธได้นะครับ ทุ่มสุดตัวมากเลยครับ เมื่อกี้นี้เพลงอะไรครับ อ่ะพี่เอิร์ธครับ เพลงอะไรครับเมื่อกี้นี้
ครับผม แสงสุดท้ายครับ
แสงสุดท้ายเป็นคำตอบที่
ถูก
ผิด
ถูกต้องครับ
ครับผมทีมผมก็ชนะไปนะครับ
ห้าคะแนนเลย
เกมกีฬามีแพ้มีชนะครับคุณเอิร์ธ
โอเคครับผมชนะ
ครับผมแต่ทีมผมชนะครับ
เออชนะเดียว
อ๋อเดี๋ยวผมอ่อนให้ไงผมแบบ
คน คนแพ้ต้องโดนทำโทษอย่างสาสมแบบว่าทุเรศครับผมแบบ
ใช่
ทุเรศทุรังสมน้ำหน้า
เขาได้พีขนาดนั้นเลยวะ
เราไปทำโทษคนแพ้แบบว่าอย่างทุเรศน่าสมเพชกันดีกว่าครับผมครับ
ขนาดนั้นเลยกูก็แพ้นะ
ไป ครับผมก็กลับมาอยู่กับบทลงโทษของพวกเราแล้วนะครับ ผมก็ซึ่งได้รู้ผู้แพ้ไปแล้วว่าเป็นใครนะครับ ก็คือคู่นี้นะครับ เราจะลงโทษกันที่ด้านนอกสถานที่นะครับเพราะว่าในสตูเราไม่สามารถใช้ได้ต้องขออนุญาตออกมาข้างนอกกันสักนิดนึงครับผมใช่ไหมครับคุณเล็ก
ใช่ครับเอ่อเราจะมาลงโทษกับผู้แพ้อย่างสะสมนะครับผม
อืมสะสมครับผมคุณเฟรมใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับเอ่อเดี๋ยวผู้แพ้นั่ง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 ตรงนี้ครับ
เชิญครับเชิญเชิญนั่ง
โอเคครับผมก็มาได้ครับเราได้บททำโทษของเรานะครับ ผมก็เรามาดูกันเดี๋ยวจะดูแบบหน้าคนโดนแบบ slow motion
จะมาดูปฏิกิริยาของพวกเขานะ
reaction มาต่อครับหนึ่งสอง
อ๋อแล้ว
โอ้โหเต็มเต็มครับผม
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้าโอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ก็จบไปแล้วครับ อะไรวะเนี่ย
โอ้ยเฮียไข่
โอ้โหเป็นไข่เห็นไหมน่าทุบกระเป๋ามันว่ะครับผมก็จบไปแล้วครับหืมข่าวเรือเออเออครับผมจบไปแล้วครับบทลงโทษของพวกเราแล้วครับ ผมก็เละเทะกันพอสมควรเป็นเหตุผลที่ต้องออกมานอกสตูนะครับ นะครับดูนะครับเละครับ อันนี้อันนี้คือตัวอย่างเพื่อนคบไม่ได้ครับผม แบบ อ่ะนั่นไง ถ้าอยากจะ
เลือดแอร์
พบกับความสนุกสนาน มันๆแบบนี้กินเกรียนๆอย่างพวกเรานี้ ติดตามได้ที่
Bangpoon Campus
Bangpoon Campus ครับผ่านรายการ
ร้องรำทำไร
ร้องรำทำไรนะครับ ผมอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ครับผมก็ผมสำหรับวันนี้พวกเราใส่คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ
เดคอนนะ
นะครับ ไปยังอ่ะ
ไปเลย
เอาดิ
ไปดิ
กระโดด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 ไป
ครับ
ไม่ไม่ไม่ไปดิ
ไปล้างหน้าดิ
ไปอาบน้ำดิสัตว์โอ้โหแหม
อ้วกเอิร์ธอ้วก
โอ้โห เอาละครับชนะเกมแบบตึงๆแต่โดนดึงเหมือนโดนทำโทษ
โอ้เธอ
เป็นไงครับพี่ๆวันนี้
ครับผมเหม็นครับเหม็นด้วยนะด้วยครับ
อ้วก
ครับผมที่เดียวครับหาได้ที่เดียวครับในดูแบบนี้ เรากำลังทำอะไร
ผ่านช่องทาง Bangpoon Campus
Bangpoon Campus ครับอย่าลืมครับ